ช่วงนี้มีคนใกล้ตัวของผมเนี่ยโดน Copy บทความค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งเท่าที่นับดูเนี่ยก็จะมี 4-5 เว็บแล้วนะครับ เว็บไซต์ Content Shifu เองเนี่ยก็เพิ่งโดน Copy ไปเช่นเดียวกัน โดนมาหลายครั้งเหมือนกันนะครับ Reaction ที่ผมเจอมาจากเพื่อนๆของผมหลายคนเนี่ยมีตั้งแต่โอ้ยโมโหเซ็งนอย แต่ก็มีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนกันเลยนะครับ คือว่าเขาเนี่ยก็โพสต์ถามโลกโซเชียลดูว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น พวกเขาเนี่ยควรจะต้องทำยังไง ผมลองคิดดูแล้วนะครับ การที่คนใกล้ตัวของผมเนี่ยเจอคนที่เหมือนมา Copy บทความติดกันขนาดนี้เยอะขนาดนี้บนโลกออนไลน์เนี่ยผมก็เลยคิดว่าคนอื่นๆเนี่ยน่าจะเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกันจำนวนไม่น้อยเลยนะครับผมก็เลยอยากจะทำคลิปที่ว่าด้วยเรื่องของการจัดการกับแมวขโมย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะใช้การได้ดีให้คุณได้มาฟังกันนะครับผมจะพยายามแนะนำวิธีการเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอน ก็จะเริ่มจากอันที่ค่อนข้างเบาไปจนหาหนัก ซึ่งถ้าเกิดคุณทำตามขั้นตอนสุดท้ายตามที่ผมบอกแล้วเนี่ยผมคิดว่าบทความที่คุณใช้ความคิดเสียหยาดเหงื่อแรงกายเขียนขึ้นมาเนี่ยจะมีโอกาสถูกละเมิดลิขสิทธิ์น้อยลงอย่างแน่นอนนะครับโน้ตไว้นิดนึงนะครับว่าหลักการนี้สามารถเอาไปใช้ได้กับการที่คุณถูก Copy รูปภาพหรือว่าวิดีโอได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปดูเทคนิคการจัดการคน Copy บทความนะครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้คืออย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Content Shifu ไว้ด้วยนะครับเพื่อที่ว่าในอนาคตมีคลิปความรู้เรื่อง Content เรื่อง Digital Marketing ดีๆใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้รับชมรับฟังคลิปนั้นก่อนใครเลยนะครับโอเคครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการจัดการกับคน Copy บทความกันได้เลยนะครับ โอเคครับก่อนจะไปพูดถึงการจัดการกับคน Copy บทความเนี่ยขอแชร์ถึงเรื่องการจัดการกับตัวเองก่อนละกันนะครับจริงๆแล้วเนี่ยการตั้งรับที่ดีที่สุดคือการรุกฉันใดเนี่ยการแก้ไขที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันฉันนั้นนะครับถ้ามีคนเข้ามา Copy บทความของคุณไปเนี่ยคุณอาจจะต้องเสียเวลาส่งข้อความไปหาไปพูดคุยหลายครั้งใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าคุณสามารถป้องกันล่วงหน้าไม่ให้คน Copy บทความของคุณไปได้เนี่ยมันจะดีกว่าเยอะเลยนะครับคุณจะเสียเวลาน้อยลงแล้วก็เสียอารมณ์น้อยลงกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเลยครับซึ่งวิธีการที่ผมคิดว่าใช้ได้ดีในการป้องกันไม่ให้คน Copy บทความของคุณไปเนี่ยคือมันจะมีหลายวิธีละกันนะครับอย่างแรกคือเขียนบทความให้มี quality ให้มีคุณภาพซึ่งการเขียนบทความให้มีคุณภาพเนี่ยครับนอกจากคุณควรจะต้องเขียนบทความให้ลึกลงรายละเอียดแล้วนะครับคุณควรจะต้องเขียนบทความให้มันแตกต่างหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า unique ด้วยนะครับมีความเป็นตัวของตัวเอง การเขียนบทความให้มันมีความแบบมีความ unique มีความแตกต่างมีคุณภาพจะทำให้คนเนี่ยก่อนที่เขาจะ Copy บทความคุณไปเนี่ยต้องคิดให้ดีๆก่อนเพราะว่ามันจะมีลายเซ็นมันจะมี signature เนี่ยชัดเจนมากมันสามารถเช็คแล้วก็ตรวจสอบได้ไม่ยากเลยครับ วิธีที่2นะครับคือการเขียนคำแจ้งเตือน การเขียนข้อความแจ้งเตือนไว้ในส่วนของพวก footer เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ผมคิดว่าใช้ได้ผลแล้วก็น่าสนใจซึ่งผมมีคำแนะนำแจ้งเตือนเนี่ยอยู่สัก3อย่างแล้วกันนะครับอย่างแรกคือใช้คำว่า copyright ใส่คำแจ้งเตือนว่าทุกอย่างบนเว็บไซต์นี้เป็นลิขสิทธิ์ของคุณเช่น Content Shifu ก็จะเป็น Copyright by Content Shifu เป็นต้นนะครับ การแจ้งเตือนแบบที่ 2 คือ DMCA นะครับ DMCA ย่อมาจาก Digital Millennium Copyright Act ซึ่งพวกเขาจะมีแบตให้คุณด้วยถ้าเกิดคุณใช้บริการเขานะครับ และถ้าเกิดเว็บไซต์ของคุณเนี่ยถูก Copy บทความไปในขณะที่ติดแบตอันนี้อยู่ คุณสามารถใช้ Take Down Service ของพวกเขาได้นะครับ คือคุณให้พวกเขาเนี่ยช่วยเอาคอนเทนต์ลงได้เดี๋ยวผมจะอธิบาย detail เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับในขั้นตอนการจัดการกับคนที่ Copy บทความของคุณนะครับ อันที่ 3 นะครับ สิ่งที่ 3 คือ Creative Commons ใส่ข้อมูลเหล่านี้ได้ อธิบายง่ายเลยว่า Creative Commons เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สัญลักษณ์นี้ไปติดอยู่เนี่ยมันมีลิขสิทธิ์ แต่สามารถเอาไปใช้ได้ภายใต้สัญญาของ Creative Commons เช่นคุณอาจจะติด Creative Commons ที่บอกว่าบทความบนเว็บไซต์ของคุณทั้งหมดนี้เลยนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ เอาไปใช้ได้เลย แต่ว่าห้ามดัดแปลง ห้ามเอาไปใช้ในเชิงการค้าหรือเชิงพาณิชย์นะครับ แล้วก็ต้องอ้างอิงแหล่งที่มาเป็นต้นนะครับ อันนี้คือ Creative Commons จริงๆ แล้วเนี่ยไอ้ Creative Commons เนี่ยเป็นเครื่องมือที่ไม่ได้ช่วยป้องกันการ Copy นะครับ แต่ว่าช่วยสนับสนุนให้คนที่เอาคอนเทนต์คุณไปเหมือน reference ต่อไปใช้งานต่อ เขาใช้ในรูปแบบที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งคุณอาจจะไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยบทความคุณจะถูก Copy แต่กังวลว่าบทความของคุณเนี่ยจะถูกเอาไปใช้ในทางไหนมากกว่ากันนะครับ อันนี้คือในเรื่องของ Creative Commons ครับ อันสุดท้ายนะครับวิธีสุดท้ายคือการใช้เครื่องมือนะครับ คุณสามารถใช้เครื่องมือต่างๆ ในการป้องกันการ Copy การถูก Copy ได้ เช่นสมมุติว่าถ้าคุณใช้CMS อย่าง WordPress เนี่ยมันจะมีปลั๊กอินต่างๆ ให้คุณเลือกใช้มากมายหลายอย่างเลย ตัวอย่างเช่น WP Copy Protect หรือ WP Content Copy Protection and No Right Click นะครับชื่อยาวมากเลย ส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่ค่อย recommend วิธีนี้เท่าไหร่ละกันนะครับ เพราะผมเชื่อว่าวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดเนี่ยคือการสร้างบทความให้มันแตกต่างนะครับ วิธีการแจ้งเตือนอาจจะเป็นวิธีที่ดีกว่าการเฮ้ยบังคับไม่ให้เขาทำแบบ Copy ไป คือคนที่อยากจะ Copy บางทีก็จะหาทาง Copy ได้อยู่ดีนะครับ โอเค เข้าใจวิธีการป้องกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการจัดการกับคนที่ Copy บทความของคุณแบบ Step by Step กันเลยดีกว่านะครับ วิธีการเหล่านี้มันทำได้ไม่ยากมากนะครับ แล้วผมจะค่อยๆ เริ่มจากเบาไปหาหนักนะครับ วิธีที่ 1 วิธีแรกสุดเลยคือการหาข้อมูลก่อน เริ่มจากการหาข้อมูล เรามาเริ่มกันตั้งแต่ขั้นการหาข้อมูลว่าบทความไหนของคุณเนี่ยถูก Copy ไปบ้าง ไปไว้ที่ไหนบ้างหรือเปล่านะครับ เครื่องมือที่ผมอยากจะแนะนำเนี่ยคือ Copyscape นะครับ วิธีการง่ายๆเลยคือว่าคุณสามารถเอาลิงก์ของบทความของคุณที่อยากจะเช็คเนี่ยเอาไปใส่ไว้ใน Copyscape ได้ และเดี๋ยวไอ้ตัวโปรแกรม Copyscape อันนี้ครับจะบอกมาว่าใครที่ Copy บทความของคุณบ้าง แต่ว่าถ้าคุณไม่อยากจะ Copy แบบลิงก์ต่อลิงก์ไป paste ใน Copyscape นะครับ มันก็จะมีท่า Premium ขึ้นมานะครับ คุณสามารถใช้บริการ Copyscape Premium ได้ ซึ่งราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 3 เซนต์นะครับ ประมาณ 1 บาทสำหรับ 200 คำแรก แล้วก็อีก 1 เซนต์นะครับ หรือว่าราวๆ30 สตางค์ในอีก 100 คำถัดๆไป นะครับซึ่งมันจะช่วยเช็คกลับเป็นจำนวนมากๆได้นะครับ ขั้นที่ 2 คือการเก็บข้อมูลนะครับ เมื่อเห็นแล้วว่าใคร Copy คุณแม่งก็ capture หลักฐานมาให้หมดเลยนะครับ เมื่อคุณรู้แล้วว่ามีคน Copy บทความของคุณเนี่ยขั้นถัดมาคือการเก็บหลักฐาน ซึ่งผมแนะนำให้ capture หน้าจอเว็บไซต์นั้นๆนะครับ Copy บทความเนี่ยมาให้หมดเลยให้เห็นภาพนะครับให้ครบทุกหน้า ถ้าคุณใช้Chrome หรือ Mac อยู่เนี่ยแบบโปรแกรมที่ผมใช้ประจำเนี่ยชื่อว่า CleanShot นะครับแต่ว่ามันก็จะมีโปรแกรมการทำ Screenshot อีกหลายโปรแกรมที่คุณไปหาได้ จากนั้นเนี่ยคุณก็เข้าไปที่ whois นะครับแล้วก็ใส่โดเมนที่คุณอยากเช็คลงไป เพื่อเอาไปเช็คดูว่าใครเป็นเจ้าของ จากนั้นเนี่ยก็แคปหน้าจออันนี้เก็บมาเพิ่มเติมอีกนะครับขอปอรอไว้นิดนึงนะครับว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีการปิดชื่อของตัวเองไว้ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เพราะว่าคุณเนี่ยยังคงรู้ชื่อของ Domain Provider กับ Hosting Provider ของพวกเขาอยู่ดีครับแล้วถ้าคุณไม่สามารถติดต่อเจ้าของเว็บไซต์ได้เขาปิดชื่อไว้เนี่ยก็แนะนำให้ข้ามไปดูขั้นตอนที่ 5 เลยนะครับแต่ถ้าคุณรู้ว่าเจ้าของเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวข้อมูลเหล่านี้จะถูกเอาไปใช้ในขั้นตอนถัดไปนะครับ โอเคขั้นที่3นะครับคือการส่งอีเมลไปพูดคุยกับพวกเขา ผมแนะนำว่าเวลาคุณส่งอีเมลไปพูดคุยกับคนที่ Copy บทความของคุณเนี่ย คุณอย่าไปพ่นไฟใส่เขานะครับอย่าพ่นไฟ วิธีการที่น่าจะได้ผลดีกว่าคือการที่คุณไปพูดคุยแบบสุภาพ อาจจะเสนอทางเลือกให้เขานะครับ ตัวอย่างเช่น คุณอาจจะเสนอ option แรกนะครับให้เขา rewrite Content อีกรอบโดยที่อาจจะมีให้เหมือนอ้างอิงเนื้อหาบางส่วนเนี่ยมาที่คุณ จากนั้นเนี่ยก็ให้เครดิตกลับมากับคุณนะครับ นอกจากที่ว่าคุณจะทำให้คน Copy บทความของคุณเนี่ยเอาบทความที่ Copy ออกแล้วเนี่ยคุณอาจจะยังได้ backlink กลับมาด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่งไอ้ backlink เนี่ยมันดีมากๆสำหรับการทำพวก off page SEO ครับ option ที่ 2 ที่ให้เขาได้นะครับก็คือให้เขาเนี่ยเอาบทความที่ Copy มาเนี่ยออกจากเว็บไซต์ของเขาไปเลยอันนี้ง่ายมากนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าอย่าไปหยาบคายหรือว่าพ่นไฟนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีอะไรดีขึ้นมานะครับ เน้นพูดคุยกันด้วยเหตุผลมันจะดีกว่า ดีไม่ดีเนี่ยคุณอาจจะได้แฟนคลับอันเหนียวแน่นเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกคนอีกหนึ่งเว็บไซต์ด้วยนะครับ เพราะว่าการที่เขา Copy บทความของคุณไปแสดงว่าเขาน่าจะชื่นชอบผลงานของคุณมากๆเลยนะครับ ตัวอย่างอีเมลที่ผมเคยส่งไปพูดคุยกับคนที่ Copy บทความของ Content Shifu ไปเนี่ยเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูแล้วกันนะครับ อาจจะไม่ใช่อันที่ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพยายามบังคับตัวเองไม่ให้พ่นไฟอยู่ แต่ว่าก็เป็นตัวอย่างที่จริง ๆ แล้วที่เราใช้ไปเนี่ยก็ใช้ได้ผลนะครับ สามารถลองเอาไปกลับไปใช้ดูได้นะครับ ผมก็ส่งไปว่า สวัสดีครับ ผมแบงค์จาก Content Shifu นะครับ ผมบังเอิญเจอว่าเว็บไซต์ XXX นะครับ เว็บไซต์อันนี้ได้นำบทความอันนี้นะครับที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Content Shifu ไปลงเว็บไซต์อันนี้ โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ผมขอเสนอวิธีการแก้ไข 2 วิธีครับ วิธีแรกคุณเจ้าของเว็บไซต์นี้นะครับทำการเขียนบทความใหม่โดยใช้ภาษาแล้วก็แนวคิดต่างๆของตัวเอง ถ้าจะเอาบทความนี้ของ Content Shifu ไปใช้อ้างอิงก็ยินดีเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะรบกวนส่ง backlink กลับมาให้ด้วย อันที่2นะครับวิธีที่2 option ที่ 2 คือถ้าเกิดวิธีการแรกไม่สะดวกนะครับผมขอรบกวนให้ช่วยลบบทความของผมอันนี้ออกไปจากเว็บไซต์ด้วยนะครับบทความทุกบทความที่ผมเขียนขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาเป็นหลักวันบางบทความเนี่ยอาจจะเป็นหลักเดือนซึ่งผมไม่อยากให้ถูกเอาไปใช้ในลักษณะนี้ครับ หวังว่าคุณเจ้าของเว็บไซต์นี้นะครับจะเข้าใจนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ประมาณนี้นะครับซึ่งใช้แล้วก็ work อยู่ ขั้นที่4นะครับส่งอีเมลไปอีกครั้งถ้าคุณคุยดีๆด้วยเหตุผลก็แล้วแต่ว่าเขาไม่เข้าใจนะครับหรือว่าเงียบหายไม่ยอมตอบนะครับอันนี้อาจจะเจอบ้างคุณอาจจะส่งอีเมลไปอีกครั้งแต่ว่าถ้าเขายังไม่สนใจเนี่ยหรือว่าไม่ยอมตอบอีกเนี่ยคุณอาจจะต้องยกระดับในการพูดคุยให้มันซีเรียสมากขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วครับโดยในขั้นนี้นะครับให้เอาข้อมูลที่อยู่ในขั้นที่2ที่ผมแชร์เมื่อกี้นะครับมาใช้พร้อมทำแจ้งเตือนโดยระบุเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายเข้าไปด้วยนะครับในขั้นนี้เนี่ย template ที่ใช้เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับสวัสดีคุณ XXX นะครับวงเล็บชื่อแล้วก็นามสกุลจากขั้นตอนที่2ให้พร้อมเลยนะครับเนื่องจากว่าเว็บไซต์อันนี้ที่มีการจดโดเมนไว้ที่ domain register อันนี้นะครับแล้วก็ใช้บริการเซิร์ฟเวอร์ของอันนี้เจ้านี้นะครับได้ทำการนำเอาบทความอันนี้ที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Content Shifu เนี่ยไปลงเว็บไซต์โดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของเว็บไซต์ Content Shifu นะครับผมขอให้คุณดำเนินการเอาบทความอันนี้ออกจากเว็บไซต์ของคุณด้วยนะครับภายใน3วันมิฉะนั้นเนี่ยผมจำเป็นต้องดำเนินการต่อไปนี้ ข้อที่1คือการแจ้งโดเมนแล้วก็ hosting provider ของคุณว่าเว็บไซต์อันนี้ของคุณเนี่ยได้นำเอาบทความอันนี้ที่เป็นลิขสิทธิ์ของเว็บไซต์ Content Shifu เนี่ยไปลงเว็บไซต์ของคุณไปลงเว็บไซต์นี้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและขอให้โดเมนหรือว่า hosting provider เนี่ยครับดำเนินการเอาออกให้เราแทนอันที่2นะครับเราจะแจ้ง Google หรือ Facebook และก็บริการอื่นๆที่คุณใช้ในการหาคนเข้าชมเว็บไซต์และหารายได้เพื่อมาสนับสนุนการทำผิดของคุณเนี่ยให้เลิกสนับสนุนคุณ ซึ่งผลลัพธ์จากส่วนนี้นะครับมันจะเป็นการถูกแบนจาก Search Engine หรือว่าพวก AdWords หรือว่า Ad Choice ต่างๆและการหาช่องทางรายได้อื่นๆด้วยนะครับอันที่3 step ที่3คือเราจะดำเนินคดีตามกฎหมายขู่ไว้นิดนึงก่อนนะครับถัดมาขั้นที่5นะครับเมื่อเขาไม่ยอมเอาบทความที่ Copy ออกให้เนี่ยก็ถึงเวลาที่คุณจะต้องเอาออกด้วยตัวคุณเองแล้วนะครับผมคิดว่าเกือบทุกเคสเนี่ยน่าจะคลี่คลายได้หลังจากที่ผ่านขั้นตอนข้อที่4มาแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ Copy บทความคุณเนี่ยยังคงนิ่งเฉยกับคำเตือนก็ถึงเวลาที่คุณจะทำในสิ่งที่เตือนเนี่ยให้เป็นจริงแล้วซึ่งวิธีการต่างๆเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับอันแรกขั้นแรกเลยก็คือว่าเข้าไปที่บริการ Take Down Service ของ DCMA ถ้าเกิดคุณมีนะครับถ้าคุณใช้งานอยู่เข้าไปที่ DCMA ที่คุณเคยสมัครไว้จากนั้นเลือก Take Down Service ซึ่งสำหรับตัว Account Free เนี่ยคุณจะสามารถขอให้ทาง DCMA เนี่ย Take Down บทความของคนที่ Copy ได้เพียงแค่ปีละ1ครั้งแต่ว่าถ้าเกิดคุณจ่ายเงิน subscribe ให้เขาเนี่ย10 เหรียญต่อปีเนี่ยคุณจะขอได้ประมาณ10 ครั้งนะครับ เมื่อ DCMA เนี่ยครับเขารับคำขอคุณแล้วนะครับพวกเขาจะไปจัดการคุยกับโดเมนแล้วก็ hosting provider ของเจ้าของเว็บไซต์ที่ Copy บทความของคุณเนี่ยไปให้เพื่อเอาออกอันที่2นะครับคือการแจ้ง Google แล้วก็ Facebook แล้วก็ช่องทางอื่นๆที่ คน Copy ใช้ทำเงินใช้หา traffic ขั้นตอนนี้ถือเป็นขั้นตอนที่โคตรโหดร้ายที่สุดในคลิปนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นไปได้อย่ามาให้ถึงขั้นนี้เลยครับ คือคุยกันก่อนจะดีที่สุดนะครับ ถ้าเกิดคุณคิดว่าถึงขั้นนี้แล้วก็คุณสามารถแจ้ง Google หรือว่า Facebook เนี่ยเพื่อให้ Google เอาเว็บไซต์นี้ออกจาก Search Engine หรือว่าแบน Account AdSense ได้นะครับ หรือว่าถ้าเป็น Facebook เนี่ยก็จะเป็นการเอาคอนเทนต์ออกจากเพจอันนั้นได้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ว่าคุณจะไป submit พวกเนี้ยที่ไหนนะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้เลยนะครับ ทั้ง Google ทั้ง Facebook มันจะมีที่ให้เราไปฟ้องอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยมีคน Copy Content เราไป หรือถ้าคุณไม่ได้มีแค่ Google Facebook ใช่ไหมครับเขาอาจจะทำเงินจากที่อื่นด้วยเช่นAmazon นะครับ คุณก็อาจจะลองsearch ชื่อแบรนด์ด้วยแล้วก็ต่อด้วยคำว่า copyright infringement ก็ได้ เช่น Amazon copyright infringement ดูนะครับ จะได้เห็นภาพมากขึ้นว่าเขาจะไปให้คุณ submit ที่ไหน ถ้าในกรณีที่ต้องการให้มีหน่วยงานมาช่วยจัดการแก้ไขปัญหา หรือว่าจัดการเรื่องฟ้องร้องเนี่ยครับ คุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยที่ มีวิธีการอันแรกเลยนะครับ คือการติดต่อสายด่วน กรมทรัพย์สินทางปัญญา 1368 นะครับ อันที่ 2 คือติดต่อที่เพจของกรมทรัพย์สินทางปัญญา อันที่ 3 คือการติดต่อทนายทำเรื่องฟ้องร้องที่ศาลทรัพย์สินทางปัญญานะครับ อันนี้โหหนักมาก <laughs> คือถ้าเกิดถูก Copy ไปเนี่ยมันต้องแบบเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะครับ อันนี้ข้อมูลอันนี้คือผมได้มาจากดรยุทธนาศรีสวัสดิ์นะครับแห่งบริษัท iTax นะครับ ขอบคุณดรยุทธนามาณจุดนี้ด้วยนะครับ โดยสรุปนะครับนี่คือวิธีการป้องกันไม่ให้บทความดีๆที่คุณอุตส่าห์ใช้แรงกายแรงใจทำมาเนี่ยถูก Copy ไปใช้นะครับ รวมไปถึงวิธีการแก้ไขว่าในกรณีที่มีคน Copy ไปแล้วเนี่ยจะทำยังไงดี ผมแนะนำว่าพยายามทำจากเบานะครับขั้นตอนที่ 1 2 3เนี่ยไปหาหนักนะครับเพราะว่าการพ่นไฟใส่กันเนี่ยมันน่าจะไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ คุณก็เสียกำลังใจเขาก็เองก็อาจจะไม่อยากทำให้คุณ สุดท้ายผมก็ขอเป็นกำลังใจให้คนที่สร้างสรรค์บทความดีๆมาให้คนไทยได้อ่านนะครับ แล้วถ้าเกิดหากใครที่กำลังมองหาบทความเกี่ยวกับ Content Marketing Digital Marketing ดีๆอยู่นะครับ เชิญที่เว็บไซต์ Content Shifu เลยนะครับ แต่อย่า Copy Content เราไปนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าคุณชอบสิ่งที่ผมแชร์ในวันนี้ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของ Content Shifu ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าในอนาคตมีคอนเทนต์ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง Digital Marketing Content Marketing น่าสนใจดีๆ ใหม่ๆเนี่ย คุณจะได้รับชมรับฟังเป็นคนแรกๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ